โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้มาที่จะรับมรดกสุขภาพ ความมั่งคั่งและความสุขจากพ่อ โดยการทำตามคำสั่งพระเจ้าเท่านั้นที่ลูกจะสามารถได้รับมรดกจากพ่อได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้วิธีการอะไรที่พ่อได้แสดงให้ลูกๆทั้งหลายได้เห็น เพื่อที่ลูกๆนั้นจะกลับมาเป็นผู้พิชิตความคิดที่เป็นบาปได้ คำตอบเพื่อที่จะกลับมาเป็นผู้พิชิตความคิดที่เป็นบาป ให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณมองดูที่อีกคนหนึ่งด้วยสายตาของความเป็นพี่น้องกัน เมื่อลูกมองดูที่ร่างกายความคิดที่เป็นบาปก็เข้ามา เพราะฉะนั้นให้มองดูที่ดวงวิญญาณพี่น้องของลูกที่ตรงกลางหน้าผากของพวกเขา ถ้าลูกปรารถนาที่จะกลับมาบริสุทธิ์แล้วจงทำสายตานี้ให้แข็งแรง ให้จดจำพ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์ให้ได้ตลอดเวลา สนิมของลูกนั้นจะถูกขจัดออกไปได้โดยการมีการจดจำเท่านั้น ประหลอดของความสุขของลูกนั้นต่อมาก็จะขึ้น แล้วลูกก็จะได้รับชัยชนะเหนือความคิดที่เป็นบาปได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ใส่ใจ ต่อการศึกษานี้แล้วทำตัวลูกเองให้เจริญรุ่งเรือง อย่าได้ขอต่อสิ่งใด จงมาเป็นอภิมหาเศรษฐีโดยการมีการจดจำพ่อผู้เดียวและโดยการซึมซับความบริสุทธิ์ จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับการปลดปล่อยออกจากลางของราหู ให้บริจาคกิเลส อย่าได้ยินปีศาจ ให้ลืมออกไปจากสติปัญญาของลูกถึงสิ่งซึ่งนำลูกลงบันไดมาและทำลูกให้เป็นผู้ที่ปราศจากคุณธรรม พรของบัพจดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นถ่อมตนและเพราะฉะนั้นกลับมายิ่งใหญ่และด้วยมันตรา เธอก่อนลูกนั้นก็จะได้รับความเคารพจากทุกๆคน ให้จดจำมันตราอันใหญ่ยิ่งนี้ไว้ตลอดเวลาผู้ที่ถ่อมตนนั้นยิ่งใหญ่ในทุกหนทางการพูดว่าท่านก่อนเธอก่อนนั้นคือพื้นฐานของการได้รับความเคารพจากทุกคน ให้เก็บมันตรานี้ไว้กับลูกตลอดเวลาในรูปแบบของพรและจงมาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ โดยการได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพร ลูกนั้นก็จะสามารถโบยบินไปสู่จุดหมายปลายทางของลูกได้ เมื่อลูกนั้นไม่ได้ใช้พรของลูก ลูกก็จะต้องทำงานหนัก ถ้าลูกนั้นได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพร และลูกนั้นใช้พรของลูกอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ในงานและงานหนักก็จะจบลงและลูกนั้นต่อมาก็จะมีประสบการณ์กับความสำเร็จและความพึงพอใจได้อย่างต่อเนื่อง คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะรับใช้ด้วย รูปร่างหน้าตาของลูกให้รอยยิ้มของลูก ความสนุกสนานและรูปแบบความเป็นผู้ใหญ่ของลูกนั้นปรากฏออกมา อัจฉะ โอมชานติ